ครับตอนนี้เรา เช็คเอาท์แล้วนะฮะนี่เก็บของสะพายเป้นะฮะ เราก็เอากระติกกับกุญแจไปคืนเขามีแก้วในนี้2 อัน นะครับขั้นตอนก็คือ ต้อง เก็บอุปกรณ์ไปคืนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ไปที่ตรงออฟฟิศนะครับ เพื่อเอากระติกน้ำของเราไปคืนนะครับ ไปแล้ว นะก็ เราก็จะเดินผ่าน ทุ่งดอกบัว นะเราก็จะเดินผ่านสะพานไม้ นะครับ ตอนนี้ ครึ้มนะโหเขาไปกันหมดแล้วเหียอยู่บุคคลสุดท้าย นี่นะ กำลังเดินผ่าน ประตูไม้ ไม้ไผ่ไปนะครับ เพื่อ ไป คืน กุญแจนะครับ บรรยากาศก็ยังสวย ไม่มีแดด นี่ แล้วเอาตัว ขอไปคืนนะเราก็จะ รอรับกระตังค่ามาจำ300คืนครับนะ แล้วเราก็ไปร้านกาแฟนะไป หากาแฟกิน นี่คืนก่อน คืน
แต่เราเช็คห้องสักครู่นะคะ
เช็ค คืนนั่งชิล แม่รอเขาเช็คห้องก่อนนะครับ นะ บรรยากาศรอเขาเช็คห้องก่อน เข้าห้องน้ำก่อนดิเขาจะมีของฝากไม่ใช่ของที่ระลึก ว่าเอาอะไรไปนะ แคนตัส1ต้น นี่แคนตัส บ้านเราเรียกกระบองเพชรภาษาอังกฤษก็แคนตัส
ค่ามัดจำนะคะ
ครับผม อันนี้ก็มันอยู่ทนอยู่แล้วใช่ไหม
ขอบคุณนะคะ ทนค่ะ
มันเป็น signature ของที่นี่
ค่ะ
ก่อนกลับทุกคนจะได้ของที่ระลึก
ใช่ค่ะ
เป็นแคนตัสของ socialcamp เดี๋ยวผมมาเอาเลยก็ได้ เฮ้ยนี่มันมีสีเขียวด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะที่แรกจะเป็นสีเขียวแล้วมันก็จะเป็นสีชมพูสีแดงค่ะ
อ๋อ มันก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยเอาสองสีดีกว่า นี่ เอาเลยเราได้แล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วมาเซลฟี่นะครับ ได้แคนตัสแล้วเราก็รับค่ามัดจำคืนนะฮะ300 บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้แคนตัส นี่เดี๋ยวเรามานะฮะไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วใช่ไหมครับเราก็ เดินทางกลับนะครับบ๊ายบาย socialcamp นะครับ ราชบุรี เรากำลังเดินทางกลับพร้อมกับ ของที่ระลึกหนึ่งอันนะครับก็คือแคนตัสนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไหนต่อดีครับท่านผู้ชม ว่าจะไปสวนผึ้งก็โอ้ออกจากนี้ไป60 กว่าโลครับ60 โลอะสวนผึ้งอะก็เลยอู้ไกลแจ๊ะ เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟดีกว่านะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ออกมาจาก socialcamp แล้วนะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่านานๆจะได้มาครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะ เก็บบรรยากาศรอบๆนะครับเขาไปกันหมดแล้วครับที่ผมออกมาคนสุดท้ายเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราออกจาก socialcamp แล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันดีครับท่านผู้ชม ไปไหนดีเนาะเรากำลังไป หาร้านกาแฟทานนะครับ เดี๋ยวเราช่วงนี้ทริปท่องเที่ยวนะ ทริปลิเกก็ทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ดูทริปท่องเที่ยวไปก่อนนะ ตอนนี้กำลังจะออกถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวมันมีให้เลือก2อันก็คือ Cavalry House กับ Cavalry House กับพหลวิวเดี๋ยวเราไป2ที่เลย แล้วเราเลือกลงร้านหนึ่งดีไหม คือเราไปแบบว่า ขับไปโฉบๆอะนะว่าแต่ผมเห็นเขารีวิวมาเอ้ยพหลไอ้ คาวารี่มันติดเขาเลยนะติดเขางูอะเนี่ยมันออกไปนิดเดียวก็เขางูแล้วครับ ใครจะมา socialcamp อยู่ตรงนี้เลี้ยวออกไปอย่างเงี้ยมันก็อยู่ตรงเขางูครับ เดี๋ยวเราพา ดูนะครับว่าไปที่ไหนก็ดูเอาแล้ว นี่เนี่ยกำลังไปนะ เรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปเขางูนะจากนี่ไป เขางูก็ไม่น่าเกิน3 กิโลนะ 3-4 กิโลอะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป ตรงเขางูนะมันจะเป็นส่วนมากคาเฟ่มันอยู่เป็นวิวเขางูอ่ะ กำลังไปนะครับเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรนะตรงนี้ถนนสวยก็เลยถ่ายให้ดูก่อนนะถนนสวยนะนี่ถนนสวยมาก นี่ถนนกำลังจะเข้าเขางูครับนี่ขวามือปุ๊บ ออกมาถนนนี้ปุ๊บไปเป็นเขางูเลยท่านผู้ชมเป็นไงสวยไหม นั่นแน่ ออกเลี้ยวประมาณเป็นเขางูไปแล้วครับ สวยเลยครับวิวนี้ เนี่ยเข้าเขางูนะครับ ออกแล้วมานิดเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าร้านกาแฟไหนที่เราจะเข้าไปนั่งนะครับ ก็ไปนั่ง อัพโหลดคลิปที่ถ่ายแล้วก็คลิปลิเกด้วยนะครับเยอะมากต้องใช้เน็ตแล้วเมื่อคืนมันนั่งทำมันไม่ทัน โอ้โหคลิปลิเกมันเป็นคลิปไฟล์ 4K นะท่านผู้ชมผมถ่าย 4K ไฟล์ใหญ่มากนะครับ มันจะต้องใช้เน็ตแรงนะเดี๋ยวไปดูร้านกาแฟเน็ตจะแรงไหมนะฮะ นี่เรามาแล้วนะโอ้โหสี่แยกเขางู นี่ ผมเคยจำได้วัดเขางูรู้สึกมันจะไปทางไหนวะ ซ้ายมั้ง นั่นน่ะซ้ายมือไปอำเภอหันคาสวนพึ่ง ปึ้ง อยู่เขางูนะครับ นี่เข้าเมืองแล้ว เดี๋ยวเราไปดูร้านกาแฟนะครับ ดูตรงตลาดเขางูก่อนนะรอบๆก็จะเป็นอะไร สำนักงานเทศบาลตำบลเขางู โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับผ่านแล้วเขางูนะครับ หลวงพระพุทธรูปตรงนี้สวนเฉลิมพระเกียรติเมื่อคืนก็ผ่าน เนี่ย ผ่านเขางู สวนเฉลิมพระเกียรติ เคยมาถ่ายลิเกนะครับที่เขาเล่นที่เขางูแล้วนะ ก็เลยจำได้ เขานี่มันเป็นเขา เหมือนที่เขา เอาหินนะโมหินนะ ดูทรงแล้ว เนี่ย โอ้นี่ถ้ามีใครมาทำ adventure แบบปีนเขาเนี่ยน่าจะสนุกนะ ไม่รู้มีใครทำหรือยังนะ adventure ว่ามันชันมากมันชันแบบ โอ้จะ90 องศานะครับ100 องศา90 90 95 องศาแล้วมั้ง กังหันคาเฟ่เอ้ยมีกังหันคาเฟ่ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวซ้าย ไปร้านอะไรสักอย่าง ร้านฮักเขาฮักป่า เอาเลี้ยวซ้ายจะไปไหนนะ อ๋อพหลวิวนี่ ชื่อว่าพหลวิวตำบักขุงพหลวิววัดห้วย ตะแคงเอามา ผ่าน จุด วิวแล้ว เรากำลังวิ่งเข้าสู่เขางูเนี่ย สถานที่ที่หนึ่งที่น่าเที่ยวโอ้แยกนี้สวยว่ะ นี่ก็จะเป็น สวนผึ้งนะ
นี่ไงพี่บอกอะไรที่พี่เขา
เราไปดู Curry House Curry House Cafe and Bistro มาวันนี้มันเป็นวิวเขาเลยครับ มันไม่ใช่เฮานะมันอ่านว่าอะไรวะ Curry House แล้วเข้าไปดูนะครับ มาโฉบนะครับ กระจกจะมัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกนะ นี่มันจะเป็นแบบตึกเก่าๆอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้ Curry House โอเค มันจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ มีเราอยู่คันเดียวไปพหลครับ วันนี้วันธรรมดาไม่มีคนนะครับ มันเป็นวิวเขาอย่างนี้เลยครับอยู่ติดเขาเลยฮะ นี่เปิดกระจกก่อนครับ เขางู